สวัสดีครับครับครัวป่าตองไม่รอไม่รู้นะครับ ครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ ตอนตีห้านะครับ น้าเบิ้มก็ออกมายาม กับดักที่ใส่ไว้ อีก อี พี หนึ่งนะครับหลังที่ใส่ไว้ตั้งแต่ อี พี ก่อนนี้ เก้าหลังนะครับ ก็มี มีสกิดสกิดให้ได้รุ่นกันพ่องนะครับ อ่ะ ว่าเจ้านี่เขาก็มาเดินหน้า เสาะหาแนว แล้วก็ไอ้เก็บกู้ไปตัวเองนะครับ เอามาดูตอนนี้ เบิ่มจะมาดูหลังที่เก้าก่อนนะครับมาเลยไปหาหลังที่แปด จนถึงหลังที่หนึ่งนะครับอ่ะเพื่อ เพิ่มเป็นการเสียเวลาครับเอามารอชมรอดูรอรุ่นกันเลยครับ นะครับ ตีห้าครับตีห้า เราก็จะมาดู มายาม หลังที่เก้า ก่อนเลยครับ หลังที่เก้าก็พลาดเสียแล้วครับ มาดูครับหลังที่เก้า เก็บกู้ครับ เขา แสดงว่ามัน ไม่ใช่ที่อยู่ของมัน นะครับหลังที่เก้า ยังอยู่เหมือนเดิมครับหลังที่เก้า ครับเราจะตามกันยาวๆครับเจ้านี่ ก็มีพลาดมีพลั้งกันพ่องนะครับเรื่องที่ระเบิ่มบอก การใส่ กับดักประเภทนี้ก็ มันคงบ่าได้ทุกครั้งอะครับเพราะว่าเขา <coughs> เป็นการกับดักครับเขามันได้เลี้ยงไว้ มาดู หนูตามธรรมชาติเลยครับ หลังที่เก้าครับ ผ่านไปแล้วครับเอามา รุ่นหลังที่แปดกันต่อครับ ดูหมายที่เขาหมายไว้ หลังที่แปดนะครับ โอ้โหนี่อากาศเจ้านี่นะครับก็โคตรหนาวนะครับ นี่ขนาดลำพูนนะครับ ตัวเมืองลำพูนนะครับ หลังที่เก้าก็ หลังที่แปดก็เหมือนเดิมนะครับผม หลังที่แปดเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เหมือนเดิมเลย ไม่มีการขยับเขยื้อนอะไรทั้งสิ้น ครับ ลองปลด ปลดด้วยการเก็บกู้นะครับ นี่ครับ เก็บเกลือลงไปใส่ความระมัดระวัง ก็หลังต่อไปเลยครับ เดินทางกันไปต่อเลยครับผม เช้าแบบนี้ ตีห้าครับมาจมอยู่กลางโต้งคนเดียวหำละนะครับ หลังที่แปดแล้วก็หลังที่เจ็ดนะครับ ว่าแล้วครับหลังที่เจ็ด มีการเคลื่อนไหวเอาเหยื่อเอาไปกิน เนี่ยครับ แต่ว่าไม่ลั่นครับ ผมอุตส่าห์ง้มป่ายแล้วนะครับ แต่ก็ยัง มีพลาดอยู่นะครับ มีพลาดมีพลาด แสดงว่าตัวนี้เซียนมากๆเลย เอาหอยเอาไปกินด้วยที่กับดักมาลั่นครับ นี่นะครับหันชัดๆเลยครับผมใส่มินมากๆนะครับ นะครับ ตัวใส่ตัวนี้มันเอ่อ มันเฉียงไปหน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูหลังต่อไปครับ ว่ากันครับ มันก็ต้องมี เอ่อห้องว่า พลาดพลั้งพลาดพลั้ง นะครับ ถ้าเขาได้เห็ดกุหลาบมันก็ คงมาบอลลุ่นมาม่วนครับ นะครับ อ่านไปสามหลังแล้วครับผม ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิมสามหลัง <coughs> มาดูหลังที่หกครับ ดูหมายเขาต้องดูหมายครับ พวกกลางค่ำกลางคืนหรือ มืดมืดนี่เขาคง หาตำแหน่งยาก หลังที่หกครับ นี่ทำไมหลังที่หกที่ทิ้งห่าง หลังที่เจ็ดเหลือเกิน ดูมาชมกันต่อครับ นี่ครับหลังที่หก อ้าวอีกแล้วนะครับเอาเหยื่อไปกินอีกแล้วนะครับ เอาเหยื่อออกครับ แต่ว่ามันลั่นครับ เอ๊ะระบบก็แปลกใจว่าทำไมถึง เป็นอย่างนี้นะครับ ทั้งๆที่มีตัว นะครับ เอาเหยื่อออกโดยโดยที่ว่า มันมีการลั่นนะครับ นี่ครับเอาเหยื่อออกไปกินเลย ก็เป็นยังครับ รุ่นกันต่อไป ดูหลังที่ห้าครับ หลังที่ห้านะครับ ว้าว หลังที่ห้าลั่นครับแต่ว่า บ่มีหนูครับ หมายความว่าไงครับ ลั่นแต่หนูไม่มี หรือว่าอย่างไร นะครับ นี่ครับ ลั่นนะครับ แต่ตัวหนูไม่ไม่เจอครับ เฮ้ย ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ นะครับ แปลกมากๆเลยเช้านี้ครับ มีลั่นมีกินครับกินฟรีด้วยครับ ไม่ใช่ลงทานนะ <laughs> อันนี้มาใจลงทานนะครับไปกินฟรีกินฟรี ดูกันกัน ไม่ถึง หรือว่ามันโดนแล้วมันเจ็บไปที่อื่นครับ ถ้ามีการล่องรอยนี่เลยนะครับ สงสัยมันแค่ วิ่งผ่านครับหอยก็ยังอยู่ งั้นครับเราเก็บกับดักก่อน เอาละครับหลังจากที่เขาเก็บเรียบร้อยนะครับ เราไปได้ยินเสียงอะไรรู้ชับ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 แถวนี้ครับ มาดูหลังที่สี่กันเลยครับ หลังที่สี่ครับ ฮะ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  ว้าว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 นี่อะไรครับนี่อะไรครับ โอ้โห นี่ครับโอ้โหยัง สดสดร้อนร้อนเลยครับนี่ครับ ว้าว นี่ครับ ผลสำเร็จจนได้ครับเจ้านี่ครับ ผลสำเร็จจนได้นะครับ กับเราได้ผลกับดักเราได้ผลครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับ ใหม่ๆเลยครับตอนเช้าๆนี่ครับโอ้โห สุดยอดนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นๆนะครับโลกสวยก็ลบไปก่อนนะครับผมเจ้านี้ครับ มาเก็บก่อนนะก่อนนะครับ หลังจากเขาเป็นผลสำเร็จทำมาดูหลังที่สามครับ หลังที่สามมันเหมือนเดิมครับผม ยังเหมือนเดิมครับ เอาทิ้งไว้นี่ก่อนนะครับ ผลงานของเรา สามพอดูหลังที่สองครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเจ้านี้ครับ หลังที่สอง หลังที่สองอยู่ตรงไหนเอ่ย จะสุดนี่นั่นนะครับ ทำไมว่า หายไปใส หายไปหนึ่ง นี่กลายเป็นหลังที่หนึ่งนะครับแต่ว่า หลัง หลังที่สองยังยังหามาเจอนะครับเดี๋ยวต้องเบิ่ม ต้องหาให้เจอกันครับ เอาละครับเราหาเจอนะครับหลังที่สาม หาเจอจนได้ครับ นี่ครับ อ่าผมขอเก็บกับกับดักเซตกันนะครับผม ครับสรุปเจ้านี่ก็ได้หนึ่งตัวครับนี่ครับ ยังใหญ่ครับยังใหญ่ ครับ อ่ะยังมาตายนะครับ ก็ แฟนๆก็ไปติดตามนะครับ ว่าคลิปหน้าน้าเบิ้มจะมีอย่างให้ดูให้ชมกันต่อครับ สำหรับคลิปนี้เจ้านี่นะครับ ก็ อี พี นี้ก็ เป็นผลสำเร็จได้หนึ่งตัวครับ อ่า เอาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อนน้าเบิ้มนักๆนะครับ เพื่อจะมีทำคลิปให้ดีๆได้ชม กันต่อไปครับผม <coughs> สำหรับเจ้านี่ก็ ครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้ขอลาไปก่อนนะครับ กับหลุมตัวใหญ่ๆเป้งๆตัวนี้ครับ มา <coughs> ยังไงก็ ขอสวัสดีก่อนนะครับ